สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วย รากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่ 6 รู้จักพระคุณความรอด EP ที่ 43 ทำไมพระเจ้าทรงประทานพระคุณความรอดให้กับมนุษย์ เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 ด้วยกันนะครับ
และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตาย และเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลก พระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักร และเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติและอานุภาพ จงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน
ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์
พี่น้องครับทำไมพระเจ้าทรงประทานพระคุณความรอดให้กับมวลมนุษยชาติ สิ่งที่หนึ่ง ผ่านทางพระคุณความรอดเพื่อทำให้แผนการแห่ง นิรันดร์ของพระเจ้าได้สำเร็จ ในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 ที่เมื่อกี้เราได้อ่านไปว่าพระเจ้า มีแผนการกว่างสร้างโลก คือจะไถ่เราให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ และเพราะ พระเจ้าทรง กำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้คือ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์มีแผนการกว่างสร้างโลกว่า ผ่านทางการทรงสร้าง การทรงไถ่ และให้มวลมนุษยชาติ ได้เป็นพระบุตรของพระองค์ได้เป็นลูกของพระเจ้า เพื่อให้เข้าในราชอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้า ร่วมใช้ชีวิต กับ พระเจ้าเที่ยงแท้ ในสวรรคสถาน และเพื่อให้เรารับใช้พระเจ้าในสวรรคสถาน ในวิวรณ์บทที่1ในข้อที่5บอกว่าเพราะพระองค์รักเรา จงยอม หลั่งโลหิตเพื่อชำระเราในข้อที่6บอกว่าเพื่อเรา จะเป็นประชากรของพระองค์และเป็นบุโรหิตของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับแผนการของพระเจ้าคือ ไถ่มนุษย์ เพื่อเป็นลูกของพระองค์ ได้ ร่วมใช้ชีวิตกับพระองค์ในสวรรคสถาน และตั้งเราให้เป็นปุโรหิต บริบาลพระองค์ในสวรรคสถาน นี่เป็นการรับใช้ของคริสตชน หรือคนที่พระองค์ทรงไถ่ และอีกด้านหนึ่ง พระองค์ก็จะให้ ผู้ที่ได้รับการไถ่ในทุกยุคทุกสมัย ได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเจ้าเหล่าทูตสวรรค์ ฉะนั้นในเวลานั้น เราจะอยู่ในสวรรคสถานอันสมบูรณ์แบบ ร่วมใช้ชีวิตกับพระเจ้ากับทูตสวรรค์และคริสตชนทุกยุคทุกสมัย พี่น้องครับ นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าได้จัดเตรียม หนทางแห่งพระคุณความรอดให้กับเรา ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่ง การดำเนินชีวิตหรือว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มันเป็นทางผ่าน มันไม่ใช่จุดประสงค์สุดท้าย เพราะมนุษย์อยู่ในโลกนี้ มีวาระเกิดและมีวาระตาย โลกนี้มีวาระที่ถูกสร้างและมีวาระที่ถูกทำลาย ฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาคือผ่านทางพระเยซูคริสต์ให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ เพื่อจะเข้าในราชอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ สิ่งที่มนุษย์ควรจะแสวงหา คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์และราชอาณาจักรนิรันดร์หรือสวรรคสถานอันนิรันดร์ ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา นี่คือ แผนการของพระเจ้า ที่มีต่อมวลมนุษยชาติ ฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์สร้างเรา และไถ่เราออกจากความบาปและความตายก็เพื่อแผนการนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าทุกคนที่กลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ คือวิถีสู่แผนการของพระเจ้า 2. ทำไมพระเจ้าประทานพระคุณความรอดให้กับมวลมนุษยชาติ ก็เพราะพระเจ้าทรงรักโลก ในยอห์นบทที่3ข้อที่16ถึงข้อที่18ได้เขียนไว้ว่า เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้ผู้ที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ จุดประสงค์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อการไถ่ไม่ใช่เพื่อการพิพากษา ในวิวรณ์บทที่1ข้อที่5ในนั้นบอกว่าเพราะพระองค์ทรงรักเราจงยอมหลั่งโลหิต เพื่อเราทั้งหลาย ในข้อที่6บอกว่าเพื่อเราจะได้เป็น ประชากรของพระเจ้า และเป็นปุโรหิตของพระเจ้า พี่น้องครับ มนุษย์ เป็น สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ที่ยอดเยี่ยมที่สุด พระเจ้าได้สร้างจักรวาล พระองค์ได้สร้างสัตว์และพืชต่างๆแต่มีแต่มนุษย์เท่านั้น ที่พระเจ้าได้สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ แต่เมื่อบรรพบุรุษของเราอาดัมเอวา ถูกผีมารซาตานล่อลวง หลงลงในความบาปจมอยู่ในความตาย แต่พระเจ้า ผู้ทรง เมตตา ไม่ปรารถนา ที่จะให้มนุษย์ตกอยู่ใน ความบาป ความทุกข์ความอับอายความกลัวและความตาย แต่พระเจ้า เป็นพระเจ้าบริสุทธิ์ และยุติธรรม ฉะนั้นเมื่อมนุษย์กบฏต่อพระเจ้า เมื่อมนุษย์มีความผิดบาป มนุษย์จำเป็นต้องจัดการ ถ้าพระเจ้าไม่จัดการพระเจ้าก็กบฏต่อ ความบริสุทธิ์และความยุติธรรมของพระองค์ แต่ เมื่อพระเจ้าพิพากษาและจัดการมนุษย์ พระเจ้า เป็นความรัก พระเจ้าเต็มไปด้วยพระเมตตาคุณ แล้วพระเจ้า ไม่ปรารถนาที่จะทำอย่างนั้น แล้วมีวิธีใดที่จะทำให้ความบริสุทธิ์ความเที่ยงธรรมของพระเจ้าได้สมบูรณ์ ได้ตอบสนอง และทำอย่างไรที่จะให้ความรักและความเมตตาของพระเจ้า ได้ตอบสนอง วิธีเดียวคือพระเจ้าต้อง ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่จะเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะตายแทนมนุษย์ ช่วยมนุษย์ออกจากความบาปและความตาย มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้ ความบริสุทธิ์และความยุติธรรมของพระเจ้า ก็ได้ รับการตอบสนอง และอีกด้านหนึ่งเพราะพระองค์ทรงแทงเรา ให้ความรักความเมตตาของพระเจ้าก็ได้สมบูรณ์ ฉะนั้น พระบิดาจึงได้ส่งพระเยซูคริสต์มาบังเกิด มาตายแทนเราฟื้นคืนพระชนชีพเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จะเตรียมที่สำหรับเราสักวันหนึ่งจะกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์และพิพากษาโลกนี้ นี่คือ แผนการแห่งความรอดของพระเจ้าเพื่อทำให้แผนการนิรันดร์ของพระเจ้าสำเร็จ ฉะนั้น โดยเพราะรัก พระองค์จะสว่างสู่โลกา เพราะความรัก พระองค์ยอมไถ่ความบาปของมนุษย์ ยอม รับพิพากษาแทนมนุษย์ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ยอมตายแทนเราบนไม้กางเขน หลังจากนั้นพระองค์ฟื้นจากความตาย นี่เป็นหลักประกันแห่งความรอดสำหรับมนุษย์ ว่าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์จะได้รับการไถ่ เมื่อเราได้รับการไถ่ เรามีพระองค์ประทานสิทธิให้เราเป็นพระบุตรของพระเจ้า และประทานชีวิตนิรันดร์มีสิทธิที่จะเข้าในราชอาณาจักรนิรันดร์ของ พระบิดา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับทำไมพระเจ้าจงประทานพระคุณความรอดให้กับมวลมนุษยชาติ ก็เพราะอยากให้มนุษย์ทุกคน ได้ พ้นจากความตายสู่ชีวิต พระองค์ไม่ปรารถนาผู้หนึ่งผู้ใดจะพินาศ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายและเพื่อนๆทั้งหลาย นี่เป็น พระคุณความรักของพระเจ้า ที่ได้ประทานความรอดลงมาเพื่อให้เราเข้าสู่แผนการนิรันดร์ของพระเจ้า ฉะนั้น ทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ จะได้เข้าในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้า จะได้พ้นจากความผิดความบาปความตาย วันนี้ เมื่อเราได้รับความรอดแล้ว เราต้องมีส่วนร่วมในแผนการแห่งนิรันดร์ของพระเจ้า คือประกาศข่าวประเสริฐให้กับญาติพี่น้องของเรา และถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ฟังอยู่ พี่น้องทั้งหลาย โลกนี้เป็นทางผ่านไม่ใช่ เป้าหมายของเราเพราะตัวเรามีวาระเกิดและมีวาระตายโลกนี้มีวาระสร้างและมีวาระถูกทำลาย ฉะนั้นลิลี่แสวงหาพระเยซูคริสต์ พระองค์รักคุณและพระองค์จะช่วยเรา เข้าในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ